สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
กัดเองครับ
พี่ฟิล์มไหมครับทุกคน
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันคะพี่เฟรม
อุ้ย วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ที่มีด่านชื่อว่าแดชสีนะครับทุกคนใช่ไหมโฟกัส
แดนซ์
ซึ่งเกมนี้นะครับวิธีการเล่นเนี่ยก็จะมีอยู่3โหมดนะครับจะมีสีไอคอนแล้วก็หมายเลขนะเป็นหัวเป็นหมายเลขเลขแล้วกันเอาหัวสีกันนะ
เอาหมายเลขแล้วกันเราอยากแบบว่าคิดเลขเร็วนี่โอ้ย
คือว่าจะเหมือนจะมีโจทย์มาให้เรานะแล้วก็เราก็ต้อง
เฮ้ color สีโอ้
เหมือนเขาจะมีโจทย์ให้เรานะครับทุกคนเราก็เนี่ยก็ต้องแบบว่าทำตามโจทย์ที่เขาให้มานะตามสีจะดูกันนะวันนี้โจทย์นี้เราจะได้อะไรนะถ้าเกิดเป็นตัวเลข
แค่ ถ้ายืนผิดก็คือจบเลย
อุ้ยนี่สีดำโฟกัสสีดำ
สีดำ
นี่สีดำที่อยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยก็ถือว่าเวลาก็เยอะอุ้ย
อุ้ย ผมพูดว่าไปไกลมากเลยเราก็ต้องวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยนะทุกคนทันไหมเนี่ยฮะโฟกัส
เขาวิ่งกัน อ้าว มีคนตกด้วย
เหลืองเหลืองเหลือง7 6 5 4 3 2 1ฮึบ
โฟกัสอยู่แค่นี้เองอะ เพราะว่าไปโฟกัสอยู่ท้ายสุดเลย
อะไรโฟกัส ดูแล้ววันนี้เราสองคนจะได้แชมป์บ้างไหม สีดำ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 ไม่ทันแล้วต้องอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเขาไปกันเร็วมากอะ
นั่นดีโฟกัส อุ้ยไม่ค่อยจะถึงเส้นชัยแล้วนะ สีแดงโฟกัสสีแดง แดงไหนแดงไหน แดงนี่แดงนี่แดงนี่อุ้ยเกือบตกเกือบตกไม่มีคนใกล้ถึงแล้วนะใช่ปะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้นะ ท้องฟ้าสีฟ้า อ๋อ ไม่ทันแล้วเฮ้ยเกือบตก
เฮ้ย โอ้พี่ฟิล์มโฟกัสยังไม่ถึงเลย
เก่งเรา warm นะโฟกัสเราเพิ่งเล่นเลยนะอันนี้คือเจอ map ปุ๊บเราเล่นเลย
โอ้ ยโอ๊
โอ้
ย
ย ตก โอ้ my god ไม่คืนชีพแล้ว ทำไงวะเนี่ย
ฮะจะถึงแล้ว
โอ
เขาถึงกั้นหมดแล้ว
ย เอาใหม่เอาใหม่อันนี้เราเกมเลยทุกคน
พี่ฟิล์มเขาถึงกันหมดแล้ว อย่างไรเขาก็มีเวลาให้โฟกัสเล่นเลยเนาะ เฮ้
นี่ การเรียนสี่แล้วใช่ไหม
เย้ อยากลองเป็นตัวเลขบ้างอะอยากคิดเลขอะ
ซึ่งผมคิดว่าด่านเนี้ยด่านคิดเลขสนุกนะทุกคน
เฮ้ยทุกคนตัวอะไรอะ
นะ
มีแมลงเอ้ย
หมาแมวเฮ้ย
ไอคอนก็น่าเล่น
เลขแล้วกันอยากได้เลขอ่ะ อุ้ยโหวตเท่ากันนะ2 2 2เฮ้ย
สีเหรอ
สี่แล้วอ่ะ
เฮ้ยด้านสีก็สนุกอยู่แต่ทำ
เอาใหม่กูดูทีละ
ไมรอบนี้สีมันดูยากขึ้นวะพี่เบม
นั่นดิ เฮ้ยสีมันแบ่งสีอะไรอ่ะโฟกัส
นั่นดิ
ชมพูชมพูชมพู เลี้ยวมากันเลี้ยวมากันอุ้ยหนุ่มนุ่มไม่รู้เลย
เขาเป็นสาว
สาวก็ได้ น้ำเงินน้ำเงินนะน้ำเงินอยู่ไกลๆ คนนั้นวิ่งไปเร็วจังอะ โกนไหมเนี่ย
โฟนโฟโปร
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
ทันไหม
ไหวตรงนู้นไหวตรงนู้นไหวตรงนี้ไหวตรงนี้ไหวตรงนี้ไหว ไปต่อไปต่อสีเหลืองโอ้ยสีแดงล้วนเลยโฟกัสถ้าเกิดโอ้โหตกทีนี่มี ตรงนี้พอ
เรากำลังเข้าไปเร็วจัง
อุ้ยตรงเขามีทางลงทางไหลด้วย
ทางอะไรนะ
มันทางลงทางไหล มันไหลแบบยาวๆแบบเดินต่อได้อะ สีดำสำลีสีดำ อุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นเลยมันจะต่อไปเมื่อกี้ เฮ้ยมันเข้าเส้นชัยแล้ว
ขอที่สาม
โอ้คนนี้เก่งอะ ตกเหรอ ที่สอง
อยากได้ที่สาม น่าจะรีบไม่ได้ เรามัวแต่ชักช้าเราสิเรา
ไป รู้สึกว่าแบบนี้เขาจะไปถึงว่าเซิร์ฟเราเล่นเขาจะเลือกแต่เลือกสีกันนะไม่อยากเล่นเป็นเลขบ้างมันดูสนุกดีนะเพราะเข้าไปมันเป็นเดินบวกลบอะไรเงี้ยง่ายๆเล่นง่ายๆเราสามารถฝึกคณิตศาสตร์ด้วยนะน้องๆคนไหนที่อยากฝึกคณิตศาสตร์เนี่ยก็ลองเล่นกับเพื่อนๆได้นะทุกคนโอ้ยพูดอะไรรัวจังอะฮะ
มี item ด้วยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ ให้มีเดินไปไหนอะ
ทำไมเพื่อนเขาวิ่งเร็วจังอะ
เอาการเลือกก็เหรอ
เรียกอะไร
การเล่นยัง
ยัง
สัตว์เลี้ยงเหรอฟิล์มเปิดได้แล้วโฟกัส
อะไรกัน
เปิดเป็น
ต้องมีสิทธิ์อีกนิดนึง
เอเซนโซ ตัวเลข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 
โอ้ยตัวเล็กย้อย
อุ้ยอุ้ยด่านนี้ตัวเลขครับทุกคนได้เวลาบริคิดคณิตศาสตร์แล้วทุกคน พร้อมยังพร้อมยังโอ้ยมีน้องเต่าทองตามฟิล์มนะ
เฮ้ย number number number
โดดด้วยน่ารัก ไปยังโอเคมาด่านนี้สนุกหน่อยมีความสูงความยาวความต่ำความเตี้ยนะ4 ลบ 2ได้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  2 2 2อุ้ยมีคนตกด้วยมีคนตก ต่อไปเป็น ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ทุกคนตัวแม่ตัวแม่ได้ เฮ้ย ไปต่อไปต่อ เฮ้ยโดดได้เหรอ หกลงห้าเลยกันหกลงห้าเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งจริงเปล่าหนึ่งจริงเปล่า
หนึ่งอยู่ไหน
หนึ่งอยู่นี่อุ้ยเกือบ ไปต่อไปต่อไปต่อ7 8 9 9 9
โอ้ยสุดท้ายเอ้ย
โอ้ย เฮ้ยมีคนตกมีคนตกเฮ้ยตายวิ่งมานะตายนะ
โฟกัสมีสิทธิ์ได้ที่สามอยู่นะ
2 2 2
สี่ เหลือเท่าไหร่นะเหลือสองเหรอ
2 อุ้ย เกือบตกเกือบตกเฮ้ย
แกจะเหลืออะไรวะสองเหรอ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก จะไปถึงนู่นแล้วมึงเอ้ย หูความไวแสงที่มันจะไปถึงเส้นชัยทุกคน เราเลือกสีกันเลย
Color ไอ้สีอาจจะง่ายไงเขาอาจจะไม่ถนัดพวกแบบว่าคิดเลข
คิดเลข
เฮ้ยเป็นหัวใจ
ถ้าเขาไม่ถนัดเราก็ต้องเลือกตัวเลขโฟกัส
ใช่
เพราะเราเก่งตัวเลขไงเราจะให้เขาเก่งอะไรนะเฮ้ยไม่โดดอ่ะติดแถบทุกคน เฮ้ยมาแล้วจิ้วมาแล้วจิ้วมาแล้วจ้า ไปต่อ
ไปไหนนะ
สีท้องฟ้านะสีฟ้านะทุกคนนะ
ไม่ทันด้วยทันไหมทันทันเออ
ไปต่อ ไปแล้วเมื่อกี้มันกะแล้วทุกคน เฮ้ยไม่ถึง
ฮะ
รีบเกินนะทุกคนนะทุกคนไม่ควรจะใจร้อนนะตกแล้ว
ตกแล้วเหรอ
เสียใจมาก เฮ้ย เฮ้ยโฟกัสมีโอกาสชิงตำแหน่งที่หนึ่งแล้วทุกคน
โอ้เพื่อนก็เร็วเกิน ที่สองไปที่สองก็ยังได้ไป
โดดไปเลยกันโดดไปเลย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 อ้าว อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่สอง
อุ้ยนิดเดียวนะโฟกัสเนี่ย
ได้อยู่ เป็นไงบ้างคะเพื่อนกับคลิปในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกแบบนึงที่สนุกแล้วก็
เฮฮาตลกขำ
ความไวของเราต้องมีความไวของเราด้วย
แล้วก็มีเทคนิคในการเล่นแมตช์ต่างๆนะครับทุกคนครับ แล้วต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือ
ฮะ
เฮฮาขอบคุณทุกคน
นี่นะคะทุกคน
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนแล้วถ้าเกิด
อยากให้เราเล่นแบบอะไรคอมเมนต์มาได้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม
ใช่ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อะไรอ่ะ
ถ้าเธอไม่กล้ารักฉันจะรักเธอเองอยากทำให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไรส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอกเสียงใครไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นเจ้าของทั้งหัวใจ
อยากจะบอก